มาจ้าเรามาดูห้องนอนของเรากันดีกว่า Beachfront Pool Villa นะคะ เราได้หลังที่ 6 นะ เข้าไปดูข้างในกันเลย เหมือนอยู่ในอาณาจักรของตัวเองยังไงอย่างนั้นเลยนะ เดี๋ยวจะพาเดินดูทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ ขอปิดประตูก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล เป็นยังไงอะ มาแล้วนะคะ เปิดประตูแล้ว นี่เลยค่ะ เปิดประตูเข้ามา สิ่งที่เห็นก็คือสระว่ายน้ำหน้าวิลล่าของเราและวิวอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆหมุนกล้อง นี่ก็คือโซนนั่งเล่นโต๊ะทำงานและมุมมินิบาร์ด้วยนะคะ เมื่อกี้ตอนพนักงานเข้ามา present ห้องเนี่ย ก็มีเพลงเปิดเบาๆ เข้าบรรยากาศมากเลยนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ชายหาดให้นั่ง ส่วนตัวส่วนตัวดูสิ แบบอยากนำเหนอมากเลยค่ะ มีเก้าอี้นั่งเล่น แล้วก็หันมาตรงนี้นะคะ นี่สระว่ายน้ำ และพอหันกลับเข้ามานะคะ นี่ก็คือตรงที่เรานั่งเล่นเมื่อกี้ใช่ไหมมีทีวีจอใหญ่อยู่ตรงนี้นึง นะคะ นี่ตรงด้านสระว่ายน้ำใช่ไหม แล้วก็ นั่นก็คือมินิบาร์ประตูที่เราเข้ามาใช่ไหม แล้วก็มินิบาร์เนี่ยนะคะ ใครที่จองห้องวิลล่าเนี่ยนะคะ ฟรีทุกอย่างทุกอย่างจริงๆที่เป็นมินิบาร์ทุกอย่างที่เห็นนะคะ นี่นะคะ คือชาก็มีให้เลือกหลากหลายมาก มีนมให้พร้อม น้ำแข็งที่นี่ก็ให้ฟรีนะคะ ตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไป เปิดตู้เย็นให้ดูกันเลยค่ะว่ามินิบาร์เนี่ยที่ให้ฟรีทั้งหมดเลยนะคะ ฟรีทั้งหมดที่เห็นนี่เลย ทีนี้หันมาทางขวามือของประตูที่เข้ามาเมื่อกี้ นี่ก็คือห้องนอนนั่นเอง เตียง super king bed และเตียงก็จัดไว้ให้ด้วยค่ะ Happy 10th Anniversary นะคะ ครบรอบแต่งงาน 10 ปี อันที่จริงเนี่ยมันก็เกินมาหลายเดือนแล้วล่ะค่ะ ในช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเนาะ เราก็เลยถือโอกาสเนี้ย มา ครบรอบ 10 ปีกันซะเลย เนี่ยมี beach towel ให้ รองเท้าแตะรองเท้าเดินในห้องรองเท้าแตะชายหาด ค่ะแล้วก็ ห้องน้ำค่ะมาดูห้องน้ำกัน ดูสิ นี่ห้องน้ำเนาะทำเหมือน outdoor แต่จริงๆแล้วมีหลังคาแบบใสๆค่ะมีต้นไม้ฟอกอากาศเป็นต้นเบหลีเนาะกับบอนอ่ะแล้วก็อ่างอาบน้ำเนี่ยเปิดหน้าต่างออกไปได้นะคะ ก็จะเห็นอาบน้ำแช่น้ำไปเห็นวิวทะเลไป และที่นี่ก็จะมี เป็นสปาบาสนะคะก็คือมีเกลือสปาให้แช่น้ำแบบโอ้ สุดยอดเหมือนแบบไปสปาดีๆนั่นเองค่ะ นี่นะคะแล้วก็เปิดประตูเป็นสไลด์นะคะเป็นหน้าต่างสไลด์ก็นั่งแบบ ถ้าเปิดม่านก็จะเห็นทะเลเลยจากตรงเนี้ย ลืมเปิดม่านไว้ หันมาที่โซน shower กันบ้างนะคะ ก็จะเป็น rain shower แล้วก็เป็น shower ธรรมดาเป็น his and her นะคะคือ อาบได้พร้อมกัน2คนเลยนะ และประตูนี้คืออะไร เปิดดูสิ พามพาม ห้องชักโครกนั่นเองนะคะมีความโอโถงมากเลย <laughs> ห้องชักโครกนะเนี่ย หันมาทางขวามือนี่ห้องน้ำยังไม่จบนะคะ นี่ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า His and Her เช่นกันนะคะก็ แปรงฟันพร้อมกันได้เลยมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยเผื่อเมื่อยแปรงฟันนานอะไรเงี้ย ส่วนของใช้ในห้องน้ำ amenity ก็จะมีสบู่ล้างมือมีสเปรย์กันยุงด้วย ใช่ คือมีครบค่ะแปรงสีฟันหวีสบู่ ครบอ่ะค่ะ น้ำสำหรับแปรงฟันนะ นี่ มาเปิดประตูพาออกมาดูข้างหน้าบ้างดีกว่านะคะอุ้ย โอเคก็มาดู สระว่ายน้ำคือ ลึก 1.2 เมตรนะคะ ห้ามกระโดดก็อันนี้ว่ายได้จริงๆ โอ้ยดูดินี่เมื่อกี้มาถึงมีแดดตอนนี้เริ่มมีเมฆ ทะเลมีคลื่น ไม่ได้มากมายอะไร พอสวยงาม ค่ะพอหันหลังกลับมาจากที่สระว่ายน้ำก็จะมี เก้าอี้ให้นั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้ได้นะคะ อ้อลืมบอกนะคะว่าที่นี่อ่ะ ที่เห็นนะไม่ใช่กระเบื้องลายหินอ่อนนะคะคือเป็นหินอ่อนเลย นะคะข้างในห้องก็เหมือนกันนะคะเป็นหินอ่อนสระว่ายน้ำหินอ่อน นะคะ อ้าวเดินมาเห็นตรงนี้คือแบบมีความน่ารักอะมีความใส่ใจในรายละเอียดในการตกแต่งนะคะคือน่ารักมากเลยที่ล้างเท้าอยากได้ไปไว้ที่บ้านจัง น่ารักจริงจัง นี่นะคะปาเดินมาตรงขอบสระว่ายน้ำ ก็จะเป็นที่นอนชิลดูชมทะเลไปอะไรไปเนาะ ประมาณนี้นะคะก็เรียกว่าแบบเป็นส่วนตัวพอสมควรค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ติดกับห้องข้างๆนะแต่ว่า มีต้นไม้กั้นอะไรเงี้ยก็ไม่เห็นจะเห็นก็แค่ห้องด้านขวาอะค่ะแค่นั้นเอง เนี่ยจะเห็นแค่ห้องนั้นแค่นั้นเองนะคะซึ่ง ที่จริงเขาน่าจะทำต้นไม้ให้สูงๆสักนิดนึงนะ